เฮ้ยน้องน้องเดี๋ยวกันพอดีพี่มาทำรณรงค์รัฐธรรมนูญอะ
แล้วรัฐธรรมนูญคืออะไรอะพี่
อืมพูดง่ายๆก็เหมือนอย่างสิทธิ์เรียนฟรีสิบสองปีอะไรเงี้ยก็อยู่ในรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
สิทธิ์เรียนฟรีผมมีสิทธิ์เรียนฟรีด้วยเหรอพี่
อืมจะเรียกว่าสิทธิ์ก็ไม่เชิงเพราะว่ามันเปลี่ยนไปอยู่ในแบบหมวดอื่นแล้วอะไรอย่างงี้
ขอบคุณครับ ผมรีบพี่แป๊บนึง
เฮ้ยน้องเอาไปด้วย
แม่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 ทำไรอ่ะ
หาจดหมายมีอะไรอะ
แม่เมื่อกี้เจอคนเขาบอกผมมีสิทธิ์เรียนฟรีด้วยอะแม่
เรียนฟงเรียนฟรีเลย
ก็เมื่อกี้เขาบอกไม้อ่ะ
โอ้ยมึงไม่คิดว่ามันต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าอื่นที่ต้องใช้จ่ายหรือไง เรียนฟรีอะไร
ก็ไม้อยากเรียนอ่ะแม่
มึงไม่มี มึงไม่มีสิทธิ์เรียนฟรีตั้งแต่มึงจนแล้ว
สวัสดีค่ะ ข่าวด่วนวันนี้ เกิดเหตุเด็กวัยรุ่นกราดยิงนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เบื้องหลังพบว่าสาเหตุมาจาก
เอ้ามาพอดีเลย
เฮ้ยมึง เห็นข่าวยังที่แม่งมีเด็กกราดยิงกันอะ
เออเห็นละ เห็นเหมือนว่ามันไม่ได้เรียนป้าก็เลยไปพานใส่คนอื่นอะ
แต่ก็น่าสงสารนะมึง ถ้าน้องมันได้อยู่สังคมโรงเรียนดีๆ แล้วมันได้เรียนตั้งแต่แรกอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้
แต่ก็ไม่ใช่เด็กทุกคนที่ไม่ได้เรียนแล้วจะเป็นแบบมันปะแถวบ้านกูไม่ได้เรียนเยอะแยะ ยังไม่เป็นแบบนั้นเลย
มันก็อาจจะลดความเสี่ยงไงมึง อะไรที่คนมองข้ามมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งเลยก็ได้นะเว้ย